สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดี FC ช่องคำนวณแนวทางพารวยทุกคนเลยนะคะ EP นี้จะเป็น EP แรกที่แอดจะมาลงให้ในงวดประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2566 นะคะแต่ว่าเลขติดบนที่แอดให้ดูตรงนี้แอดไปลงในช่องสัสิสไตล์ชาแนลนะคะ ถ้าทุกคนอยากตามไปช่องนี้ทุกคนดูใต้คอมเมนต์นะ แล้วก็กดคลิกลิงก์เข้าไปได้เลย หรือว่าจะไปค้นหาคำว่าสัสิสไตล์ชาแนลนะคะ แอดเคยลงให้นะคะ ก็ลงหลาย EP นะคะสำหรับเลขติดบนแล้วก็อื่นๆอีกนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เห็นในช่องนี้ทุกคนต้องไปดูอีกช่องหนึ่งนะว่าแอดสลับลงนะคะ แต่จริงๆก็จะให้ช่องสัสิสไตล์นะคะ เป็นหลักแล้วนะคะ เพราะว่าช่องนี้น่ะลงชอบมีปัญหานะคะแอดก็เลยเลือกที่จะไปลงช่องนู้นนะคะ แต่รอบนี้มีลงได้นะคะ ก็เลยมาลงให้ก่อนที่จะออกเนาะก็คือออกพรุ่งนี้เนาะก็เลยลงให้วันนี้นะคะ ลองดูนะคะ ทุกคนค่ะเลขติดบนนะคะ มันก็จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าทุกคนมีเลขติดของพวกนี้ก็คือมีโอกาสที่จะถูกเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าไม่มีเลขในนี้ก็คือโอกาสถูกก็จะน้อยลงนะคะ ก็คือเลขติดบนเนี่ยแอดทำมาทั้งหมด 40 กว่างวดอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็จากดูจากสถิติที่แอดทำแล้วหลุดไป 2 งวดนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนลองไปใช้ดูนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกงวดก่อนหน้านั้นนะคะแป๊บนึงมีงวดก่อนหน้านั้นนะคะไม่รู้ว่าลงในช่องไหนนะคะ อันนี้ก็คือ 530 มาที่ 0 นะคะ มีตัวกันก็มีตัวเจาะด้วยนะคะ แต่ตัวเจาะไม่เข้านะคะ เนี่ยมีตัวเลขดับให้ด้วยเลขดับก็ดับอยู่นะคะ อย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ5ก็แอดให้ 6 7 8 เป็นตัวเด่นเนาะแต่มาตัวกันที่ 5 นะคะ ก็ถือว่าเลขติดบนเราเข้าอยู่นะ 4 5 3 นะคะ ทุกคนค่ะก็ลองพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนทำ EP นี้ EP ที่ 1 ในงวดที่จะถึงนี้คือ 16 สิงหาเนาะก่อนอื่นฝากคำเตือนกับทุกคนนิดนึงนะคะคำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์หรือว่าสั่งซื้อสมุดเก็บสูตรกับแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มเนาะเพราะว่าตอนนี้คือส่งแนวทางให้แล้วนะคะ แล้วก็มีสถิติประมาณนี้ลงให้ได้ดูเลยนะคะหลายๆสูตรที่แอดเป็นสูตรเก่าเนี่ยแอดก็ลงให้นะคะ สถิติมีให้ดูนะคะสำหรับก็ไปดูได้ในอัลบั้มนะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มเนาะไปดูได้นะคะ จะเป็นสถิติประมาณนี้ แต่ว่าชุดคัดแอดก็ลงให้นะคะ ชุดคัดคือตัวแอดเองที่คัดให้นะคะ แล้วก็ใครอยากดูสถิติเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้ที่ โน้ตหรือว่าอัลบั้มที่ลงไว้นะคะ พรุ่งนี้ก็ออกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเรามาดูงวดนี้เลยนะคะนี่เลขติดบนของเราที่แอดให้นะคะ เลขติดบนงวดนี้นะคะ ใน EP ที่ 1 นี้เนาะแอดให้เด่นไปที่ 678 นะคะ ทุกคนค่ะ 678 มาอย่างน้อย 1 ตัวนะคะ ไม่ทราบว่าจะมาในหลักไหนก็รอชมนะคะแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะแต่ว่าดูทำตามสถิตินะคะก็คือทำมายาวๆเนี่ยหลุดไป2งวดเนาะอ่ะรอบนี้ก็ให้ไปที่ 678 ตัวเด่นนะแอดชอบที่สุดคือ 6 กับ 8 นะใครชอบ 7 ก็จัด 7 ได้ก็กันที่ 5 เหมือนเดิมงวดก่อนมาตัวกันนะคะ ใครชอบก็ลองจัดได้เลยนะคะ นี่แอดก็มาทำตัวประกบให้นะคะ เผื่อว่าเข้าใครใครที่ชอบตัวประกบก็ดูตามแอดได้นะ หรือว่าใครมีเลขในใจคือจัดเลขในใจของทุกคนได้เลยนะคะอ่ะเลข 6 นะคะ แอดจับมาให้ก็จะมี 69 กลับด้วยนะคะ 6996 อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ 63 67 68 64 มีเบิ้ลด้วยนะ ใครชอบเบิ้ลก็ 66 นะคะสำหรับตำแหน่งเลข7นี่ค่ะก็จะมี 78 72 76 77 เนี่ยเลขเบิ้ลนะคะ แล้วก็ 73 75 กลับตัวทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเลขไม่ได้ปักหลักนะ เป็นแค่เลขติดบนแอดเลขติดบนนะคะแอดเน้นไปที่หลัก 10 บนแล้วก็หน่วยบนนะคะ ก็คือน้อยมากที่จะมาในหลักร้อยนะคะ ก็คือเน้นใน 10 หน่วยนะคะสำหรับเลข 8 นะคะจะเป็น 87อ่ะมาในตัวกลับนะคะ 87 81 85 86 82 แล้วก็ 84 นะคะ ใครชอบ 6 7 8 ก็เลือกตามนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเอา 6 ไปจับกับตัวไหนก็ได้ 7 กับตัวไหนก็ได้ 8 กับตัวไหนก็ได้ แต่ว่าไม่ปักหลักนะคะสำหรับตัวกันก็คือเลข 5 นะคะกันเลข 5 นะคะ แอดให้ไปที่ 50 54 53 59 55 57ถ้าชอบเลข 5 นอกเหนือจากแอดก็จับได้เลยค่ะ แล้วแอดก็ลงให้เป็นเลขดับตรงๆด้วยนะ เลขดับตรงๆอ่ะเผื่อใครแบบว่าจะได้ประหยัดงบนะคะ หรือว่าถ้าทุกคนชอบในเด่นในเนี้ยเลือกได้เลยนะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนอาจจะชอบเลขในเลขดับก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ แอดทำตามสูตรเนาะ ก็มันได้มาแบบนี้ก็เลยทำให้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าทุกคนชอบเลขในนี้ก็นำไปจัดได้เลยนะคะ ก็จะมีเลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 5 ตามเลขติดบนของเรานะคะอ่ะดับตรงๆก็จะมี 6116 นะคะ 6226 6556 7007 7117 7447 นะคะ แล้วก็ 8998 8008 8338 นะคะ ก็จะมี 5225 5335 นะคะ ทั้งหมด 22 ชุดตรงนะคะ ที่ดับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือชุดเด่นทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 78 ชุดใช่ไหมอ่ะ ต้อง 77 สิเพราะว่า 00 ถึง 99 เนาะ 70 80 90 100ก็ต้องเหลือที่77ชุดนะคะ77ชุดนะคะที่จะเป็นเลขเด่นของเราแล้วก็เดี๋ยวแอดจะมาให้ดูเลขเด่นนะทุกคนแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะสำหรับเลขติดบนแคปไว้ก่อนเดี๋ยวแอดจะให้ดูเลขดับเลขเด่นอีกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาใส่ใน EP เดียวกันเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้มาลงเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้น่ะก็คือออกแล้วนะคะลองให้ทุกคนไปพิจารณาดูนะคะ แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะเมื่อกี้ทุกคนแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะมาดูเลขเด่นนะคะที่แอดบอกว่า77ชุดใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือ มี70ชุดนะคะเพราะว่าในนั้นแอดเขียนให้เลขดับไปแค่22ชุดแต่แอดเพิ่มมาอีก8ชุดนะคะนี่ก็คือเพิ่มนะคะ8ชุดนะดูได้นะคะมีตัวไหนบ้าง อันนี้คือเลขดับถ้าทุกคนชอบในนี้ ก็จัดได้เลยแต่บางครั้งทุกคนมีเลขในนี้อาจตัดพวกนี้ออกจะได้ ประหยัดงบนะคะทุกคนเวลาไปหาซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่ได้เยอะนะคะสมมติว่าชอบในใจอยู่ที่60กับ61จะเอาตัวไหนดีก็เลือกที่60นะคะเพราะว่า61เนี่ยติดดับอะไรแบบนี้นะคะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ70ชุด เลขเด่นบน70ชุดนะคะก็จะมี0440นะคะดูได้ตามนี้เลย13 22 755 78 778 9779 0990 5445 7337 8558นะคะตรงๆนะคะ 955 902 206611 4114883381180055นะคะ6446 7667 6886นะคะ9339055032235 115 7227 9119 0330 2112 7731นะคะ8448 9669 0660 4224 6336 8228 9449อันนี้คือเลขเด่นที่สามารถซื้อได้เป็นเลขเด่นของแอดนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าหรือจะว่าไม่มาอยู่ในชุดดับ แต่ว่า แอดคิดว่าน่าจะอยู่ในชุด70ชุดนี้นะคะสำหรับบนนะคะทุกคนมีตัวไหนชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะเป็นเลขเด่นบน70ชุดเลยนะคะแล้วก็ตัดดับไปที่30ชุดเนาะ ตัดดับ30ชุดก็จะมี0770นะคะ5225 9944 5335นะคะ5335 8338 9889 4334 7117 0110 7447 6116 0880 6226 9229 6556นะคะ ก็ลองแคปหน้าจอไว้นะคะอันนี้คือเด่นบนนะคะแคปหน้าจอไว้ดับนะคะเลขดับนะคะที่เลขไม่น่าลงทุนนะคะ30ชุดนะคะ ลองแคปไว้นะคะ เน้นเลยก็คือ เลขติดบนด้านบนนี้นะคะเอาไปจับกับคู่ประกบที่ทุกคนชอบนะคะมีเลขในใจตัวไหนสมมติมี1ก็จับ1ใส่มี2จับ2ประกบนะคะคือเด่นบนนะคะทุกคนค่ะก็จะทำให้ทุกคนประหยัดงบประมาณมากขึ้นอย่างน้อยถ้ามี4ตัวนี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ หลายเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าตามสถิติที่แอดทำมาก็คือมีโอกาสเป็นไปได้ ประมาณ 70% เลยนะคะ อย่างน้อยเวลาแอดซื้อแอดก็จะเอาเลขติดบนนี่แหละ ไปประกบกับตัวที่แอดชอบเนาะก็อย่างน้อยให้มี4ตัวนี้ติดนะคะมาอย่างน้อย 1-2 ตัวนะคะก็ บางครั้งมา3ตัวด้วยนะคะงวดที่ออก019ก็มานะคะ ก็ลองย้อนดูคลิปต่างๆที่แอดเคยลงให้ถ้าทุกคนไม่เจอช่องนี้สามารถไปติดตามในช่องสัสิสไตล์ชาแนลได้เลยนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งทุกคนไปดูได้ในเพจคำนวณแนวทางพารวยได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะแอดลงตัวเลขแล้วก็สถิติต่างๆลงให้แล้วนะคะไปดูได้นะคะแอดไลน์ตามลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะหรือว่าลิงก์ด้านล่างที่แอดส่ง ลงไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะทุกคนคลิกตรงนั้น ไปได้นะคะแล้วก็สอบถามแอดมินได้นะคะแอดมินเดี๋ยวแอดมินตอบนะคะแอดมินก็ทำงานจนถึงตี 1ตี 2เลยนะคะแล้วก็ใครที่สั่งซื้อสมุด ยี่กีมานะคะเดี๋ยว แอดมินก็ทยอยดึงเข้ากลุ่มนะคะแล้วก็จะส่งให้พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้วัน อ๋อน่าจะเป็นไม่พรุ่งนี้ก็เมื่อลืนนะคะสำหรับใครที่สั่งเข้ามาแล้วนะคะก็ตามนี้นะคะใครที่สนใจสมุด แฟ้มเก็บสูตรยี่กีตรงนี้นะคะมีสูตรให้นะคะ มีสูตรแล้วก็บอกยอดต่างๆนะคะอันนี้คือ390 บาท มี 50-60 สูตรนะคะ390 บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะแล้วก็แอดมินดึงเข้ากลุ่มด้วยนะคะได้เข้ากลุ่มด้วยทุกวันจะลงนอยลาวบางวันมีหุ้นด้วยนะคะแตกกระจายทุกวันเลยนะคะ ห้องแอดคือแบบถ้าใครได้เข้าคือคุ้มแน่นอนทุกคนค่ะอยู่กันยาวๆนะคะ พาแตกพาปังทุกวันนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูจนจบคลิปขอให้ทุกคนที่ดูนะคะถูกหวยรวยเบอร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ